Good Life Good Time แบ่งปันช่วงเวลาดีๆ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีได้ที่นี่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดย KKURadio และเครือข่ายสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยขอนแก่น
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับบูมินทันจิราพลแสนจันทร์ในรายการ Good Life Good Time at KKU มาเพิ่มเติมทักษะความรู้เพื่อพัฒนาชีวิตที่ดี ในช่วงเวลาดีๆ แบบนี้กับมหาวิทยาลัยขอนแก่น และข้อมูลดีๆ จากเว็บไซต์วิมุต .com โดยนายแพทย์กฤตวิทย์รุ่งแจ้ง อายุรแพทย์ผู้ชำนาญการด้านสมองและระบบประสาทค่ะ ความคุ้นชินกับกิจวัตรประจำวันเดิมๆที่ดำเนินอยู่ทุกวันซ้ำๆ ดูเหมือนจะเป็นไปโดยสัญชาตญาณแบบอัตโนมัติ โดยที่สมองไม่ได้ใช้พลังงานและการกระตุ้นที่มากพอ เรามาเพิ่มความฟิตให้สมองก่อนหมดอายุ โดยการฝึกสมองผ่านกิจกรรมที่สนุกและหลากหลาย พร้อมได้บริหารสมองโดยตรง ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 ตาดู หูฟัง ลิ้นชิมรส จมูกดมกลิ่น และมือผ่านการสัมผัส นอกจากจะช่วยให้สมองมีความฉับไวและชะลอความเสื่อมแล้ว ยังช่วยลดโอกาสเสี่ยงเป็นโรคอัลไซเมอร์ และภาวะหลงลืมก่อนวัยได้ด้วยค่ะ เรามาดู 5 วิธีฝึกสมองให้ฟิต ชะลอความเสื่อมโรคสมอง ผ่านประสาทสัมผัสที่คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเองค่ะ 1. ลับสมองผ่านสายตา เมื่อใช้สายตามองสิ่งเดิมทุกวัน ไม่นานเราจะใช้วิธีกวาดสายตาแบบผ่านๆด้วยความเคยชิน ลองมองของที่เห็นอยู่ทุกวันในทิศทางตรงกันข้าม อย่างภาพวาดบนผนัง จากที่เคยวางเป็นแนวตั้งก็กลับหัวลง ก็จะได้มุมมองใหม่ผ่านการมองอย่างละเอียด เพื่อให้สมองได้ตีความสิ่งที่ตาเห็นซับซ้อนมากขึ้น หรือลองหันมาเล่นเกมจับผิดภาพ ใช้สายตาฝึกการสังเกตและทักษะทางความคิด นอกจากจะช่วยแก้เบื่อได้เป็นอย่างดีแล้ว ยังเป็นวิธีบริหารสมองที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยค่ะ 2. ลับสมองผ่านจมูก ความคุ้นชินกับกลิ่นต่างๆ รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นในห้องนอน กลิ่นของเครื่องดื่มรสโปรดในทุกเช้า น้ำหอมขวดเดิมที่คุ้นเคย และกลิ่นจากทุกกิจวัตรประจำวัน ส่งผลให้สมองจดจำกลิ่นเหล่านั้นได้ทุกรายละเอียด ลองเปลี่ยนกลิ่นอื่นดู หรือบางทีลองออกไปข้างนอก เพื่อสูดกลิ่นของธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ก็นับว่าเป็นการผ่อนคลาย และกระตุ้นสมองได้ดีเช่นเดียวกันค่ะ 3. ลับสมองผ่านลิ้นชิมรส มา challenge ตัวเอง ด้วยการพยายามระบุส่วนผสมที่ใช้ในจานอาหาร หรืออาจใช้โอกาสนี้ในการทดลองสร้างสรรค์ปรุงอาหารเมนูใหม่ รสชาติที่แปลกใหม่ โดยไม่ต้องยึดถือกฎเกณฑ์ความอร่อยมากจนเกินไป แต่เน้นให้ได้อรรถรสก็นับว่าเป็นการกระตุ้นสมองซีกขวา ซึ่งเป็นสมองส่วนที่ควบคุมความสามารถทางด้านศิลปะ งานประดิษฐ์ และการคิดค้นให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น 4. ลับสมองผ่านการอ่านออกเสียง การเปล่งเสียงที่มีพลัง เป็นการกระตุ้นการเรียนรู้และการจดจำ ปล่อยหน้าที่ให้สมองส่วน Wernicke Area ซึ่งเป็นส่วนที่ใช้ควบคุมความเข้าใจภาษาและคำศัพท์เสียง ช่วยเสริมสร้างให้สมองที่เริ่มอ่อนล้ากลับมาตื่นตัว พร้อมกับให้สมองส่วน Broca's Area ซึ่งเป็นสมองส่วนที่ควบคุมการพูดและการออกเสียงให้ทำงานประสานกันค่ะ เหล่านี้เป็นวิธีที่ช่วยลดภาวะความถดถอยของสมองได้ดี และ 5 ลับสมองผ่านการสัมผัส ร่างกายที่เคลื่อนไหวไปด้วยความคุ้นชิน เป็นเหตุให้สมองสั่งการโดยขาดแรงกระตุ้น คุณอาจจะลองหันมาทำกิจวัตรประจำวันด้วยมือข้างที่ไม่ถนัด อย่างการแปรงฟันด้วยมืออีกข้าง ออกท่าทางกำแบ ช่วยเพิ่มความรู้สึกตื่นตัว การบริหารนิ้วมือและข้อพับ อันเป็นแหล่งรวมเส้นประสาทและเส้นเลือดที่เชื่อมต่อถึงสมองแม้ในช่วงแรกของการฝึกจะดูกุกกักไม่ราบรื่นเท่าใดนัก แต่วิธีนี้กลับช่วยให้สมองได้ออกแรงควบคุมร่างกายแบบไม่ให้หยุดนิ่งได้ค่ะ สุดท้ายแล้วอาการหลงลืมสิ่งเล็กๆในช่วงแรก อาจเป็นสัญญาณให้เห็นว่าคุณควรหันมาใส่ใจสมองได้แล้ว ถ้าอยากให้สมองสดใส จดจำคนที่รักไปได้ยาวนาน ลองนำวิธีเหล่านี้ไปปรับใช้วันละนิด ให้สมองได้เกิดการเรียนรู้และการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น รวมกับการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ลดความเครียด พักผ่อนให้เพียงพอ ดูแลสุขภาพกายใจให้เบิกบานอยู่เสมอ เท่านี้ความ firm and fit ก็เป็นสิ่งที่คุณพิชิตได้ และนี่คือทักษะความรู้เพื่อพัฒนาชีวิตที่ดี ที่บูมินอยากนำมาแบ่งปันในช่วงเวลาดีๆแบบนี้ กับรายการ Good Life Good Time at KKU ค่ะ ในครั้งหน้าบูมินมีเรื่องราวอะไรมาแชร์ อย่าลืมติดตามกันทาง KKU Radio ในทุกช่องทางนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ